สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนสายๆของวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับขณะนี้เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับเพราะว่าเขาจัดนิทรรศการโชว์เลยซึ่งงานนี้จัดมาตั้งทราบว่าจัดมาหลายวันแล้ววันนี้เป็นวันวันราชการก็เลย ยังไม่มีคนมานะครับ สองสามวันที่ผ่านมาคนแน่นมากนะครับเป็นการจัดนิทรรศการโชว์ของดีเมืองเลยของดีอำเภอภูเรือนะครับประดับประดาด้วยซุ้มดอกไม้ด้วยตุงด้วย อของฝีมือแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่โดดเด่นก็คือมีดอกไม้ หลากสีนานาชนิดนะครับประดับประดาสวยงามมากนะครับ ถ้าเป็นวันสองวันที่ผ่านมาคงนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะครับแต่วันนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันราชการ อ่าก็เลยได้แต่เดินชมความงาม ที่เขาออกแบบเป็นซุ้มต่างๆนะครับมีมากมายหลายซุ้มนะครับ ก็จะจะเป็นซุ้มของหน่วยงานต่างๆที่
โอ้ไฟไฟกลางคืนคงจะสวยนะเนี่ย
ออกมาประดับประดานะครับ กลางคืนก็มีการประดับประดาไฟด้วยนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงเช้าๆเกือบจะ
ไฟไฟ
แปดนาฬิกาแล้วนะครับพวกเราเพราะว่าจะเดินทางกลับสกลนครก็เลยแวะ เห็นสวยนะครับ ตรงข้างหน้าที่ว่าการอำเภอก็จะเป็นเวทีขนาดใหญ่นะครับไฟแสงสียังติดตั้งอยู่นะครับ มีดอกไม้สวยงามตะการตา พูดง่ายว่า อำเภอภูเรือเขาจัดงานทีไรไม่ไม่ธรรมดานะครับ ให้งานว่าโชว์เลย สองพันยี่สิบเอ็ด ของดีมีให้โชว์โชว์เลยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของงานนะครับก็อยากจะฝากภาพสวยๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะครับ ชมภาพไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม พวกเรา นักเที่ยวสองหนุ่มนะครับ จารึกถ่ายภาพบุญร่วมรายงานขอบคุณมากสวัสดีครับชมต่อครับ
เดินเดินเดินทางนี้ทางนี้โอ้ทางโน้น
ตัวนี้ก็จะเป็น มีทางเดินเรียบร้อยดีนะครับโอ้สวยงาม ผมว่าลงทุนไม่ต่ำกว่า หลายแสนนะครับหลายแสน ดอกไม้ถ้าเป็นบ้านเรานี่เก็บค่าบัตรบัตรผ่านประตูถ่ายภาพคงได้เยอะนะครับ ปลูกไว้ตามท้องไร่ท้องนานะครับนี่ ตรงนี้ก็สวยงามมากนะครับ แต่ชื่อดอกไม้เนี่ยผมไม่ถนัดนะครับ ผมไม่ถนัด
คอสมอสเนี่ยดาวคอสมอส
อ๋อ นะครับโอ้สวยงาม
ใช่
นี่แหละคนไทยนะครับฝีมือคนไทยไม่แพ้ต่างชาติ แต่ลานตรงนี้ผมเคยมาวิ่งนะครับ เคยเป็นเขาจัดเป็น งานวิ่งจุดสตาร์ทแถวๆนี้แหละนะครับ สวยงาม แต่ตอนเช้าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเพราะว่าวันราชการ
เวทีกลางนะแสดง
ตัวนี้เป็นเวทีกลางนะครับ
เวทีแสดง
เวทีกลาง มีไฟแสงสียังมีไฟอยู่ อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ ชื่องานว่าโชว์เลย สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้วยกาแฟของประธานก็ยังมีอยู่ <laughs> ครับ ถ้าไม่ติดโควิดผมว่าคงยิ่งใหญ่กว่านี้ เพราะมีการจัดทุกปีนะครับตรงลานหน้าที่ว่าการอำเภอ สวย สวยงาม การตา ที่เห็นเห็นนี่ก็มีเดินอยู่สองคู่ สองสามคู่ อากาศยังหนาว เมื่อเช้าขึ้นภูเรืออากาศหนาวหกองศานะครับ ลงมาพื้นราบก็ราวๆสิบสี่ สิบห้าองศา ตอนนี้ก็จะกำลังจะออกประตู ทางออกนะครับ บางพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะเก็บของแล้ว ครับ นี่นี่อีกคู่หนึ่งนี่คู่คู่พอวินิจฉัยมาพบกันพอดี
เอากากบาทเลย นี่ตะโกนได้
ถ่ายภาพแล้ว เรียบร้อย อ่ะทักทายหน่อยครับทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อย
ครับดีครับเออเอา ผีตะโขนหรือยังเนาะเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ตากล้องตากล้องมาจากกทม
ช่วง กลางคืนแสง
วันนี้กำลังไล่วันนี้กำลังไล่สดอยู่
ไฟระยิบระยับเลย
<laughs> เอาไล่ ไล่ในผู้นี้มันนะ
ครับ
ไล่สดแล้ว
อ่าอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับขณะนี้ อ่าช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันภาคเช้านะประมาณอ่าแปดนาฬิกา อ่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนนี่ก็จะสีสันมากมาย จังเลยนะครับแถวนี้ สวิตเซอร์เลย อันนี้เป็นงาน
เออสวยสวยสวย
เทศกาล นะครับคริสต์มาส
มานามาเข้ากล้องแล้วกันนะ
งานเทศกาลคริสต์มาสนะครับ
พอพอพอ
ช่วงกลางคืน น่าดูน่าชมมากนะครับหลากหลายสีสัน นะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับของการถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งมาที่ภูเรือ จังหวัดเลย ครับลมหนาวพัดผ่านภูเรือ ลมเหนือพัดภูกระดึง เฝ้า แต่คิดถึงสาวเมืองเลยผู้เคยสัญญา งาน เป็นแกงเคียดใส่ผักกาดบ้านเฮา ลืมคำเว้าว่าสิหวนคืนมา คือเงียบไปดนแทลา ส่งลายหากบ่เห็นอ่าน คืนนั้นน้องจำได้ก่อ ไผ่หนอศพอิงอุ่นไอ ริมฝั่ง คงคืนเดือนงายห้อยกอดสุดท้ายที่เมืองเชียงคาน งานดอกไฟใจอ้ายคือต่อด่วนบ่คอซอกับบ่มีเงาเจ้าจักขัน ปวดใจเจ้า เมื่อลมหนาววูบผ่านให้เลยคือกันตัวกันแก็บใจพัง พระธาตุสีสองรัก คำหักที่เฮาเอื้อนเอ่ย หักแล้วหักเลยไทยเลยต้มเลยเฮ็ดใจลำบาก มันก็เจ็บหันแล้วใจแป้วแค้นในอักอัก ช่วยบอกลาถ้าเจ้าเบิดหัก อย่าให้รอติดต่อเยื่อใย ลมหนาวพัดผ่านเมืองเลย ลมเอ้ยพัดไปบอกนาง แนมเบิ่งไอ้หมอกจางจาง หน้าน้องลางลางลอยมาไกลๆฮอดผ่านนกเข้าผ่านผ้าข้าวหนาวหน่วงผาลี่ผู้ลวงที่อ้ายเคยควงเจ้าล้อไป ฝากคำขึ้นฮอดสอดทางด้านซ้ายย่านคาดใจตายถ้าเจ้าโบโค้งคืนเมืองเล
เออเฮ้ยสุดยอดขอเสียงปรบมือนะ
ย
สวัสดีครับ